นะครับวันนี้ก็จะมา สาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ รุ่น Huawei วาย เจ็ด นะครับวันนี้แบตบวมนะครับแบตบวมมานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็จิ้ม นะครับถอดถาดซิมออกนะครับ นะครับทีนี้ก็ จิกลงไปนะครับตรงขอบ ระหว่างจอกับ ฝาหลังนะครับ จิกตรงนี้นะครับมันจะง่ายง่ายสุดนะครับ นี่ก็จะแข็งนิดนึงนะครับ อ่านะครับผมก็จะใช้เล็บนะครับ อ่าแล้วก็รีดรีดออกไปนะครับ ตาม ตามขอบของตัวเครื่องนะครับ อ่า นะครับให้มัน อ่าฝาหลังนะครับมันหลุดออกจาก ตัวเครื่องนะครับตัวบอดี้ ก็ไล่นะครับ ไล่ให้หมดนะครับ ทีนี้ก็ลองยกดูนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ยกเบาๆนะครับเผื่อมันมีแผล อันนี้ก็วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้แบต บวมนะครับ นะครับ เมื่อแกะฝาออกแล้วนะครับก็ ใช้ไขควงนะครับ ขันน็อตนะครับ สองตัวนะครับเอา ตัวฝาครอบขั้วแบตออกนะครับ เพื่อจะถอดขั้วแบตนะครับ นะครับ ทุกครั้งที่มีการซ่อมนะครับต้องถอดขั้วแบตไม่ว่าจะ ซ่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ถอดขั้วแบตออกนะครับ ปึ๊บนะครับ นะครับก่อนเปลี่ยนนะครับ เราก็ลองทดสอบแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น แบตใหม่นะครับ ก็จะลองเสียบดูก่อน นะครับ แล้วก็ ลองชาร์จดูนะครับว่า ไฟมันเข้าหรือเปล่านะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ประคองไว้ก่อนนะครับ อืมนะครับ อันนี้กระแสไฟนะครับเข้านะครับมี ขึ้นรูปชาร์จนะครับ ก็ดูนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ มันมี ประจุไฟอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็จะ ทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วก็มาดูว่า เปอร์เซ็นต์แบตมันจะขึ้นไหมนะครับ เมื่อเราชาร์จทิ้งไว้สักพักนะครับ ก็มาดูว่า แบตมันชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับ ก็กดตรงปุ่ม power อันนี้ก็ขึ้น เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าชาร์จเข้าปกตินะครับ แบตไม่มีปัญหานะครับ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับ เราก็ ทำการนะครับ ดึง สายชาร์จออกนะครับ แล้วก็ ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่เราจะ <coughs> เอา แบตเก่าออกนะครับ แบตตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ ของที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองงัดดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ อันนี้น่าจะติด กาวมานะครับ กาวเทปกาว กาวสองหน้านะครับ มันก็เลยขึ้นง่ายหน่อยนะ ถ้ามันเหนียวไม่ขึ้นนะครับ ก็ หาน้ำยานะครับ น้ำยา ในการหยอดนะครับ หยอดเพื่อ กัดให้มัน กาวมันอ่อนตัวนะครับ จะได้ยกขึ้นนะครับ หรือใช้ ลมร้อนเป่านะครับ ใช้ไดร์เป่านะครับ เป่าจน มันมันร้อนกาวมันอ่อนตัวนะครับ อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ แล้วก็ ลองงัดดูนะครับ หาแผ่น ที่มันแข็งๆนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันแข็งแล้วก็ลองงัดดูนะครับ จะเป็น ปลายช้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองงัดดูนะครับ อันนี้ก็งัดออกนะครับ ก็จะออกง่ายนิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อเรางัดออกแล้วนะครับ เราก็ดูนะ มันสกปรกหรือเปล่านะครับ มันสกปรก หรือมีคราบกาวนะครับ เราก็ลองใช้คัตเตอร์นะครับ ไล่ขูด ขูดเบาๆนะครับ ขูดไปเรื่อยๆ แซะไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันออก ระวัง บาดมือด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าให้มันโดน ส่วนสำคัญนะครับ เกี่ยวตาม แผงวงจรนะครับ ตามเมนบอร์ด อันนี้น่าจะ หยอดกาวมานะครับ มันก็เลยเหนียว ถ้าไม่ขูดออกนะมันก็ ติดไม่ค่อยดีนะครับ หรือเราจะใช้ อันนี้ผมก็จะเป็นเอาน้ำยาล้างบอร์ดนะครับช่วย ช่วยไล่ กัดนะครับให้มัน ให้มันอ่อนตัวนะครับ หรือใช้น้ำยา อเนกประสงค์ก็ได้นะครับแล้วแต่ เวลาติดกาวสองหน้าไปมันจะ ไม่ค่อยอยู่นะครับ นะครับมันก็จะละลายนะครับ เป็นรอยไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ขอแค่ให้กาวมันออก เวลาติดกาวมัน ไม่ค่อยอยู่ ก็เลยต้องขูดออกขูดกาวเก่าออก ระมัดระวังนะครับอย่าให้มีด อ่าอย่าให้คัตเตอร์นะครับไปโดน บาดส่วนสำคัญนะครับ ไล่ขูดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอมันระเหยมันก็จะ มันก็จะเหนียวกลับมาเหนียวครับเหมือนเดิมนะครับ ต้องไล่ขูดตอนมันอ่อนๆ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะมันเป็น สารระเหยนะครับแล้วมันก็ ระเหยไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบนะครับรีบขูด ออกให้หมดนะครับ ก่อนที่มันจะระเหยนะครับ นะครับก็ไล่เช็ดไล่เคลียร์ความสะอาดออกนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นแบตใหม่นะครับไม่ใช่แบตเก่านะครับอันนี้เพิ่งแกะออกมานะครับ ก็แกะออกมาจากกล่องนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ นะครับทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะติด กาวสองหน้านะครับจะติดไปที่ ตัว body หรือที่แบตก็ได้นะครับ เพื่อประคองนะครับให้มัน ให้มันอยู่นะครับ เผื่ออนาคตต้องเปลี่ยนแบตหรือว่า มีการ ซ่อมแซมนะครับ เปลี่ยนแบตใหม่นะครับหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะได้แกะง่ายหน่อยนะครับ มันก็ไม่ถึงเหนียวเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ได้ หลุดง่ายจนเกินไปนะครับ ดีดให้มันติดดีๆนะครับ นี่ลืมแกะสติกเกอร์ ของร้านออก ไล่ขูดนะครับ ผมก็ใช้เล็บนะครับในการขูด ใช้คัตเตอร์เดี๋ยวไปจิกเข้าเนื้อไอ ตัวแบตนะครับ มีแกะออกมันก็จะดัน อ่าติดกลับเข้าไป นะครับ อันนี้ก็ กาวสองหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ติดกลับเข้าไปนะครับ อ่าปึ๊บแล้วก็รีด รีด มา กดพอประมาณนะครับไม่ต้องกดแรงนะครับ เดี๋ยวไปดันหน้าจอหน้าจอแตกนะครับเดี๋ยวหน้าจอมีปัญหา กดเอาแค่ประมาณว่าพอมันอยู่นะครับ นะครับ ทีนี้ก็ใส่ขั้วแบตนะครับ ใส่ขั้วแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็จัดระเบียบจัดทรงนะครับให้มันเข้าล็อก ทีนี้เราก็มา ใส่ฝาครอบนะครับเข้าที่เดิม มันจะมีเดือยของมันอยู่นะ เล็กๆนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกของมัน ทีนี้ก็ขันน็อตนะครับ กลับที่เดิม นะครับ นะครับก็โอเค ทีนี้นะครับเราก็ ติดกาวฝาหลังก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ตอนนี้ ฝาหลังของลูกค้าก็ โดนแบตดันนะครับจน กาวมันหลุด ผมก็จะติดกาวให้นะครับ ทีนี้ก็ไล่ ไล่ใส่นะครับฝาหลังนะครับกลับที่เดิมนะครับ ก็ไล่เช็ค นะครับ มันไม่เข้าร่องก็กดนะครับให้มันเข้านะครับ มันจะดังแก๊บแก๊บนะครับเวลามันเข้า นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ